อ่าขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ ก็คลิปนี้ช้าหน่อยแต่ว่าผมก็มาแล้วนะ ก็ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาถล่มกาชากันก่อนนะ
デッキを強
มาละ บูเฟมมาแล้วนะ ผมจะมาสุ่มเอา Phantom Blaster Abyss นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยนะ <coughs> คือตู้นี้นะฮะ ผมเอา Shadow อย่างเดียวนะ ที่เหลือยังไงก็ได้ โกเยอะแฮะ แต่เราก็เยอะเหมือนกันนะ Shadow อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกัน ผมมีอยู่ สี่สิบแปด ซองนะ เดี๋ยวผมจะกดหมดนี้เลยนะ ไปที่ สิบสอง แรกกันก่อนเลย โอเค เดี๋ยวได้มอนแน่นอนนะ ยังไม่ออกฮะ ของแม่มดฮะ อบิส ยังไม่ออกนะ เดี๋ยวมันเลยออกมาก่อนนะ โอเค เป็น double rare ของ Shadow โอเค ได้อยู่ double rare Shadow สองใบนะฮะ ขออบิสเถอะ ซองที่เจ็ดนะฮะ โอ้โอลาเคิลฮะ เจ็บใจ อบิสจะเราจะได้สักตัววันนี้ แม่มดนะ ได้ <laughs> บูเฟ่ฮะ เอาไปกันต่อไปกันต่อฮะ โอ้ต้องสั่งไปแม่งไม่ตรงที่จะได้สักใบ ทองฮะ จะมีสายฟ้าไหมนะ โอเคใบที่สามฮะ ไม่มีอะไรฮะตอนนี้ ยาวๆไปฮะ ครบแล้วมั้งเนี่ยไอ้แบบไอ้ตัวเนี้ย ออกง่ายเนาะ ไม่วูฟ เฮ้ย เอ่อตัวนี้เป็นของอามอนนะตัวนี้เก่งมากเอสทารอสนะ อืมไม่ออกฮะ อาบิชชัน พอขอดูสกิลเอสทารอสหน่อยนะ อ่ะฮะเจียนบวกคิดถ้ามีโซสิบ อืม ยิงเรียกาศนะโดยเฟก ชาสามโอเคก็คือสกิลปกติแหละเก่งมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ แต่โคมิเนนคอนี่ออกเยอะอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะเมื่อกี้มันค้างมันแป๊บนึงนะ มากดกันต่อฮะ มาฮะ ได้แต่ผลวินเนนคอไม่มีโคงโกเฉยนะ ไอ้นี่อีกแล้วฮะเต็มเกินละเกินละ มันถ้าจัดไม่หมดได้เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะจะไม่เอามาใบเดียวอ่ะยังทำอะไรไม่ได้เลย โคมินนคอสามใบ ได้ แม่มดสองตัวฮะได้อยู่ ไอ้นี่อีกนะเกินนะ แม่มดสองถือว่าเล่นได้ในระดับหนึ่ง โอเคฮะ ไอเนี้ยเยอะมากแต่ดู เดี๋ยวน่าจะได้รีวิวโกนะ โกไม่ออกง่ายกันเลยเหรอ โอ้โห ฟ้าซะด้วย ม่วงไหมขอสักม่วงได้ไหม เงียบ โอเค ซองนี้เงียบมากไม่มีอะไรเลย โอเคฮะ เหลือแปดซองนะ แล้วมาดูกันนะแปดซองนี้ได้ไหม ขอหมวกสักใบได้ไหมเลย อบิทอะไม่มีไม่มีเลยนะตอนนี้ไม่ได้สตัวเลย แม่มดฮะน้ำมันแร่ เพอร์ซิวาล เยียบเลย เพอร์ซิวาล ว้าว เดี๋ยวดีโกมาผมซื้อเลยแล้วกันนะไม่ต้องไม่ต้องลังเลแล้วจริง โอเคเดี๋ยวเราจะกดตรงนี้กันต่อให้หมดเลยนะ เพราะไหนๆก็กดแล้วนะกดให้หมดนั่นแหละ โอเคม่วงฮะ อืม เล่นโกได้เลยนะนี่หาของนิดหน่อย โอละขึ้นนะล่วงมาแล้วหนึ่ง โกนี่น่าจะเล่นได้นะ เอสทารอสอีกแล้วนะ และฟอยด้วยรอบนี้ ยอดจริงฮะ แต่เยสอง โอเคอบิทไม่ออกนะ น่าจะได้เล่นแม่มดนะทีเนี้ย อ่ะหกสองสุดท้าย ที่เดี๋ยวผมจะเก็บไว้เปิดเงินแล้วกันนะ เดี๋ยวไปนั่งเก็บใหม่ เกินจ้า ผมไม่มีอะไรแล้วเนาะ ของออกส่วนใหญ่เป็นโกเนาะ แม่มดสอง ของเพลมูนไม่ออกนะ นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกิจกรรมที่กิจกรรมที่มาเนี่ยนะ อ่ะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันนะ
ご飯食べて
เนี่ยกิจกรรมนี้นะฮะ
眠くなって。
โอเค เดี๋ยวผมกด skip ตรงนี้นะ อ๋อเป็นกิจกรรม ruling นะ ก็กดกดไปแล้วก็เก็บการ์ดแล้วก็ไปโตกับมันนะนะ เป็นไปที่ทำให้เจ็บใจมากเมื่อกี้เนี่ย
愛知さん、どこですか？
ออกจังเลย อ่ะกดตัวนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่อยากถ้าขี้เกียจนะ
よし。愛知さん、どこですか？
แล้วก็แอบดู list ของมันได้นะ ว่ามันมีมันใส่อะไรมาบ้างนะ
よし。ファイトか。いいだろう。
อ๋อบทเลยมา เอาอะไรไปเล่นกันมันดีวะ
俺はリンクジョーカーと共に生まれ変わった。
มาฮะ
手は抜かないから。
อู้ขึ้นสวยนะนี่ไม่เปลี่ยน
スタンドアップ。
スタンドアップザ・
ヴァンガード。
ヴァンガード。
スタンドアンドドロー。
ตัวเลือกคาริซิตแล้วฮะ
スタンドアンドドロ
เดี๋ยวก็มีเหมือนกันนะไม่ต้องกลัว
ー。ライド。
เดี๋ยวคนเล่นลิงก์เดี๋ยวได้เปิดแน่ๆฮะ แล้วกันในชะตามาฮะ
ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
ダメージチェック。スタンドアンドドロー。頼んだよ。アタック。
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。チェック。
ไม่เข้านะฮะ
スタンドアンドドロ
จนเข้ามาที่เทิร์นของเราฮะ ไลฟ์เป็นตัวนี้ฮะ
ー。ライド。
แล้วล็อกไม่ได้นะ ไม่รีบแล้วกันนะ
リアガードにアタック。ヴァンガードにアタック。
พี จี เราอยู่ในมือใบหนึ่งนะ
ダメージチェック。スタンドアンドドロー。コール、コール、コール。頼んだよ。リアガードにアタック。
เราจะ ดันเราขึ้นสามแดมนะทีนี้
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック、セカンドチェック。
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。スタンドアンドドロ
ไลน์ฮะ Infinite Zero อะ
ー。ライド・ザ・ヴァンガード。白と黒のリンク。スターベイダー、インフィニット・ゼロ・ドラゴン。
อืมแต่ไม่มีตัวบูทฮะ น่าเสียดายจริง
行け。
ๆอ่ะเดี๋ยวผมจะขอไอ้นี่ทิ้งไว้แล้วกัน
コール。アタック。
เพื่อได้ทิกเราจะฟาดข้างทิ้งไว้ด้วย
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
ทิกหน่อยเพื่อน
セカンドチェック。
ไม่ออกเลยฮะ
ダメージチェック。
スキル発動。
จบเถอะฮะตีไม่เข้า
スタンドアンドドロー。頼んだよ。アタック。リアガードにアタック。ヴァンガードにアタック。チェック。セカンドチェック。
สแตนด้วยฮะ
ダメージチェック。
アタック。
ダメージチェック。スタンドアンドドロー。
อ่ะทีนี้มาเทิร์นของเรานะฮะ เราไม่เป็นตัวบูทฮะ
絶望に覆われし者たちに慈悲を与えよ。ライドスターベイダーネビュラロードドラゴンクライド。
กดไปฮะ
ロック。
ขยับขึ้นไปฮะ
コール。来い。スキル発動。ロック。
มันล็อกได้แถวหลังใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด โอเค ล็อกได้แถวหลัง ตีเลยฮะ
リミットブレイク。アタック。
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。ドロートリガー。
โอเค
セカンドチェック。
ダメージチェック。
これが俺が求めていた究極の力だ。
ถ้ารอดก็มีอีกเวฟนึงอะ เอาก็กิจกรรมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอจบคลิปลงเพียงไว้เพียงเท่านี้ด้วยกันนะฮะ เจ็บแค้นกับบูเฟมเหลือเกินนะฮะ ขอบคุณฮะ